สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมี MacBook Pro 13 นิ้วปี 2011 นะครับ มาในอาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม ก็คือ เวลาเสียบชาร์จเนี่ย ตรง หัวชาร์จ MagSafe เนี่ย พอชาร์จก็จะเป็นสีเขียวครับ ไม่ตัดส้ม ทีนี้ผมก็เลยทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ดู เผื่ออาจจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ แต่ก็ยังไม่หายก็ยังเป็นสีเขียวค้างไม่ตัดส้มนะครับ ทีนี้ผมก็เลยได้ทำการ เช็คเมนบอร์ดนะครับ วัดไฟ ก็มาเจอตรงที่เป็นส่วนของชุดชาร์จนะครับ ก็คือ เป็นชิป ตัวนี้ครับผม U7000 ครับผม แล้วก็ มีตัว R ที่อยู่รอบชิปนะครับ อยู่ 2 ตัว ที่มีปัญหานะครับ ก็ได้ทำการยกเปลี่ยนนะครับ ตัวชิปแล้วก็ตัว R 2 ตัวครับ เป็นตัว R 7052 นะครับ แล้วก็เป็นตัว R 7051 ที่อยู่ด้านบนของชิป U7000 นะครับ ก็คือตัวนี้ 2 ตัวนี้แล้วก็ตัวชิปนี้ ขอบคุณครับคุณนิว หลังจากผมลอง ยกเปลี่ยนตัวชิปตัวนี้ที่ผมพูดไปนะครับ ก็ได้มาลอง test เสียบชาร์จดู ก็ตอนนี้ หลังจากที่เสียบชาร์จแล้วก็ตัดเป็นสีส้มแล้วนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นเป็นสีส้ม เป็นสีส้มนะครับ เขียวตัดส้ม ก็มาดูที่แบตเตอรี่ครับ ขึ้นรูปชาร์จไฟ เป็นปกติแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะลองดูที่ System Report ครับ คือ แบตของลูกค้าเนี่ยไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าเป็นที่เมนบอร์ด ที่เป็นชุดชาร์จนะครับ นี่ Cycle Count ก็คือเป็น แบตลูกเดิมของลูกค้านะครับ เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหา เกี่ยวกับชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ชาร์จแล้วเป็นสีเขียวไม่ตัดส้มนะครับ ก็ลองนำให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับ ทางร้านมีหน้าร้านอยู่ทั้งหมด 6 สาขานะครับ มีที่ The Mall บางกะปิ เดอะมอลล์ บางแค เทอร์มินอล Asok ยูเนียนลาดพร้าว Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ประเวศนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ